สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้ก็พา เอฟ ซี นะคะมาเที่ยว ที่ คาเฟ่นะคะที่ Airplane Park โคราชค่ะ ที่นี่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับมทสนะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ โคราชนะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่นิยมมาเช็คอินกันค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่อยากจะพาเด็กๆมาเที่ยวหรือว่าอยากจะมาเช็คอินมานั่งคาเฟ่ บรรยากาศดีๆนะคะ ก็ สามารถปักหมุดมาได้เลยนะคะ Airplane Park โคราชจ้า แต่ถ้าอยากจะพาเด็กๆขึ้นเครื่องบินนะคะ ข้างบนนี้นะคะเขาก็จะเปิดให้บริการนะคะ เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะพาเด็กๆมาสัมผัสกับบรรยากาศการขึ้นเครื่องบินก็มาเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ผู้ใหญ่นะคะค่าขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเสียค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ห้าสิบ บาท ส่วนเด็กนั้นก็จะราคา สามสิบ บาทค่ะ พาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์นะคะ มาสัมผัสกับ อ่าเครื่องบินจริงๆนะคะ ได้นั่งที่นั่งของจริงด้วยค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวกันได้นะคะที่ Airplane Park โคราชจ้า และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในของเครื่องบินนะคะ ทุกอย่างเขายังเก็บไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยค่ะ เด็กๆเห็นน่าจะตื่นเต้นนะคะ กับการขึ้นเครื่องบินเนาะ ก็มาสัมผัส กับของจริงกันได้นะคะ
Aggravation aggravation ไม่ใช่ ที่นี่พวกสปรเขาเขาก็ aggravation ต้องหาใหม่ ที่จริงมันเป็นบูลลี่ แต่ว่า จะหาคำแกล้งแกล้ง เราก็ถามลูกค้าคนอื่นแบบนั้นไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเรา
สาม Thank you for watching ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ แต่คนเยอะมากวันนี้
เสียดายไม่ได้นอนร่วมกับเราด้วยกันหรอก